1 2 3 ไป 12 roll แรก ได้ เดี๋ยว ได้อะไร อย่าขอร้อง 12 roll แรก เฮ้ย
12 roll แรก
ว้าว ได้ สวัสดีผู้บุกเบิกทุกท่าน ตอนนี้ท่านอยู่กับผม OatmaN God กับเกม Honkai Star Rail patch ใหม่ patch 2.2 ซึ่ง patch นี้มีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง นั่นก็คือตู้ของน้อง Robin มาพร้อมกับตู้ rerun ของน้อง Topaz ซึ่งวันนี้ผมจะมาเปิดตู้น้อง Robin และ Light Cone ประจำตัวของน้อง Robin กัน แต่ก่อนอื่นเรามาดู skill คร่าวๆของน้อง Robin กันก่อนดีกว่าครับ น้อง Robin เป็นสายกายภาพ part ประสาน ความสามารถของน้อง Robin จะเป็น skill buff damage ของทีมซะส่วนใหญ่ จุดเด่นของน้อง Robin เลยคือ ulti เมื่อน้อง ulti แล้วน้องจะอยู่ในสถานะร้องบรรเลง และจะเป็นการ buff เพื่อนในทีม เพิ่ม Attack 22.8% Robin บวกอีก 50 หน่วย เพิ่ม damage กายภาพ 120%เพิ่มอัตรา critical 100%และเพิ่ม damage critical อีก 150%และเมื่อน้องอยู่ในสถานะร้องบรรเลง น้องจะไม่โดน debuff ประเภทควบคุมเลยนั่นเอง ส่วน Topaz เราก็รู้ถึงความโหดของนางอยู่แล้ว ใครที่ยังไม่มีแล้วอยากเปิดเพื่อมาเล่นกับดรเรโชหรืออเวนจูรีนก็สามารถเปิดได้เลย แต่แนะนำให้เปิดแค่ E0 ก็พอ เพราะแค่ E0 ก็เก่งแล้ว แต่ถ้าใครมีก็แนะนำให้เปิดแค่ E1 เพราะ E1 นั้นเมื่อศัตรูติดสถานะ Proof of Depth จะได้รับสถานะ Debtor ด้วยนั่นเอง สถานะ Debtor นั้นจะเป็นการเพิ่ม damage cri 25%สามารถทับซ้อนกันได้ 2 ขั้น เท่ากับว่าศัตรูนั้นจะโดน damage critical เพิ่มเป็น 50%นั่นเอง เมื่อสถานะ Proof of Debt หาย Debtor ก็จะหายด้วยเช่นกัน หลังจากที่เราไปดู skill ของน้อง Robin และน้อง Topaz rerun มาคร่าวๆแล้วเรามาเปิดกล่องกันเลยดีกว่า ซึ่งครั้งนี้ผมจะมาเปิดกล่องเป็นน้อง Robin เลยละกัน ซึ่งมีทั้งหมด 150 warp ซึ่ง 150 warp เนี่ยเราจะได้ตัวหรือไม่หรือจะหลุด rate เรามาดูกันดีกว่ามา ซึ่งผมจะเปิด 2 อย่างก็คือน้อง Robin แล้วก็เป็น Light Cone ซึ่ง 2 อันนี้ขอร้องอย่าให้หลุด rate ถ้าหลุด rate ขึ้นมาคือต้องเติมเพิ่ม โอเค โอเค ก่อนจะไปเปิดกันอย่างผมขอเช็ค roll ก่อนแล้วกันว่าผมเปิดไปทั้งหมดแล้วกี่ roll นะครับผม ซึ่งจากดูประวัติแล้วเนี่ยผมเปิดไปแล้วทั้งหมดมี roll สะสมทั้งหมด2 roll ด้วยกัน มาดูกันดีกว่าว่าผมจะมือทองหรือเปล่ามา รอบนี้ โอเค มา เริ่มกันเลย โอเค ผมจะกดแล้วนะ 1 2 3 ไป 12 roll แรก ได้ เดี๋ยว ได้อะไร อย่าขอร้อง 12 roll แรก เฮ้ย อะไรนะ
12 roll แรก
ว้าว ได้
13อันนี้รับไปเราคืออะไร
13 เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห my god
ของแถม โอ้โหทำไมไม่ได้วะ
My God โอ้โห ทีมงานโวโอดโอยกันหมดเลย
อ่ะ ไปไม่เป็นไรคุณเวลมาอีกแล้ว
โอ้ยไม่เป็นไร มา เมื่อกี้ 12 roll แรกก็ได้แล้วครับ 5 ดาว แต่ว่าไม่ใช่ตัวที่เราเป้าหมายไว้ก็คือต้องนับ 2 roll ใหม่ ก็คือครั้งนี้จะเป็น roll ที่ 12 เหมือนเดิม โอเค มา 12 นี้จะได้ออก 5 ดาวจะออกอะไรกันแน่ มา เริ่มนะ 1 2 3 ไป ได้อะไร มาไหม มาไหม เฮ้ย เฮ้ย แล้วเหรอ
เนี่ย
My God
ท้อง
ทอง ทองขอ
เข้าแล้ว
Robin Robin Robin
ขนลุก
Robin โอ้โห กด2รอบ ทอง2รอบ เอาละมา
13
13
อ่ะ เทียบไปเทียบ14 โอ้
14 โอ้ย
ย
My God โอ้โห โคตรมือทอง มือทองแบบมือทองของแท้ นี่ โอ้ my god มือสั่น โอ้ก็กด10ก็10ก็กด2ครั้งนะครับ ครั้งละ2 roll ไอ้ครั้งละ10 roll แม่งมือทองหมดแล้วดวงอะ <laughs> ชี้อึ้งจริง
ขนลุกขนลุก
คือกดแค่20 roll roll แรก10 roll แรกออกเป็นวอลซึ่งก็อึ้งแล้วนะตอนนั้นน่ะนึกว่าจะได้ Robin แล้วพอกดครั้งที่2 10ครั้งที่2อ่ะได้ Robin เลย โอ้โห ทั้งหมดก็เสียไปประมาณสัก20 roll 20 roll ทำแบบกดใหม่20 roll เท่านั้น ซึ่งโอ้โหแม่งโอ้ขนลุกมือสั่น โอ้ my god โอเคมาเราไปเปิดตัว Light Cone กันดีกว่า มาเรามาลุ้นกันต่อที่ Light Cone กันดีกว่า ซึ่ง Light Cone ครั้งเนี้ยเรามาดู roll ก่อนดีกว่าว่าผมเปิดไปแล้วกี่ roll รอบที่แล้วนะ ซึ่ง 3 4 5 6 7 7 roll ซึ่งรอบนี้จะเป็น roll ที่ 17 มาโอ้ยังขนลุกไม่หายสักตัวเมื่อกี้ Robin มาเราเปิด Light Cone Robin กันดีกว่า รอบนี้จะได้หรือเปล่า มาพร้อมยัง พร้อมแล้ว ไป ได้เหอะ10 roll สุดท้าย เอ้ย10 roll อะไร โอ้ยไม่ได้แฮะแม่เสียดายจริงๆเลยนึกว่าจะได้แบบ30 roll ก็ออก Light Cone แล้วก็ออก Robin 27 roll แรก ยังไม่ได้ Light Cone ของ Robin นะครับ มาสุ่มต่อแบบ ไม่รอใคร ไป สุ่มแบบทีเผลอ มาไหม ไม่มา โอเค มาต่อไปมาเริ่มมาเลย มาเฮ้ยชุบมาทีเผลอมา ไป ได้ไหม ได้ไหม โอ้โห ไม่ได้ เริ่มเครียดละตอนนี้ดวงหมดไปแล้ว จะเอาไงดี มา ซึ่งเรามาคุยกันก่อนไหม Light Cone ว่าจะออกให้ไหมเออชื่อปรากฏแล้วตอนนี้ออกไหม ขอร้อง ขอร้องล่ะ roll ที่70โอ้ยออก การันตีปะเนี่ย ออกการันตีปะเนี่ย รู้สึก <laughs> ไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่ แต่ก็ออก มา ขอเป็นอาวุธของ Robin ขอร้องอ่ะ โอ้ อ๋อ ไม่ออก74 75 76 77เปิดไปแล้ว77 roll สำหรับตู้ Robin ไอ้ตู้ Light Cone Robin ซึ่งเหลือแค่60 warp เท่านั้น ต้องการันตีแล้วล่ะ60 warp เนี่ยคือต้องการันตีละเอาตรงมา จากรอบที่แล้วเราหลุด rate อยู่ที่77 roll ซึ่งนับ roll ใหม่ตอนนี้เหลือ8 roll ซึ่ง challenge ครั้งนี้เราต้องได้ Light Cone ภายใน
60 โล
60 roll ซึ่ง มาดวงผมมันจะหมดไปกับรอบเมื่อกี้แล้วหรือเปล่า เรามาดูกันใน60 roll นี่แหละมา ไป roll ที่18ไป กดแล้ว มาไหม มาไหม มา
ออก
ออก Light Cone Robin Light Cone Robin ขอร้อง ขอร้องเลย ออกไหมขอร้องละ Light Cone Robin เอาละ
69เอ้ย 19
6 19
ใช่ป่ะ20
20เอ้ย วู้ ดวงโคตรดีมือทองจริงๆวันนี้เราได้5ดาวทั้ง2ตัวแล้วก็ได้ Light Cone ของ Robin อีก แล้วก็ได้ Light Cone 5ดาวของโบเนียอีก1 Light Cone ซึ่งโอ้โหแม่งดวงโคตรดีแต่เมื่อกี้5ดาวแรกมันเป็น5ดาวหลุด rate ที่เราลืมไปสรุปของคลิปนี้ก็คือ Robin เปิดง่ายมากเปิดง่ายกว่า Light Cone เยอะเลย <laughs> ตอนนี้จาก150 roll ตอนนี้เหลือ100เอ้ยเหลือ50 roll ซึ่งโอ้โห Robin ใช้แค่20แต่ว่า Light Cone ใช้ไป80 roll my god <laughs> โอเค ถ้าชอบคลิปมือทองเคลือบเพชรแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยกันนะครับ ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันนะครับ ส่วนผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ